เหมือนจะไม่จ่ายว่ะอีกสามหมุนสุดท้ายเออแบบนี้ดิโบ๊ะเท่าไหร่อืมพันกว่าบาทเหมือนเดิมจัดไป อืมหนึ่งพันหนึ่งร้อยโอเคขึ้นมาพันกว่า โอเคก็สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเวลานี้นั้นเพื่อนนะผมจะมาจัดเกมเอ่อ เป็นเกมแห่งตำนานนะเพื่อนนะในค่าย พี จี ที่ทุกคนอาจจะเคยเล่นนะเพื่อนนะเป็นการเอ่อเป็นเกมที่แบบว่า ถ้าเข้า ฟรีสปิน นั้นเพื่อนนะก็จะแบบคูณแปดนั่นเพื่อนนะ คูณแปดแต่ว่าต้อง combo บนล่างพร้อมกันนั่นเพื่อนนะต้อง combo คู่นั่นเพื่อนนะโอเคนะ ก็คือเป็นเกม Double Fortune นั่นเพื่อนนะหรือเกมคู่รักหรือว่าเกมแต่งงานนั่นเพื่อนนะที่ทุกคนเรียกกันนั่นเพื่อนนะเหมือนเดิมวันนี้ผมเอาทุนมาน้อยๆเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ ใครที่อยากกลุ่มโบนัสไทม์จัดไปเลยนั่นเพื่อนนะ ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมเหมือนเดิม มา bet อะไรดี ลิงก์ใต้คลิปนั่นเพื่อนนะ ไปไป bet สิบแปดก่อนก็ได้มาเฮ้ย เออเอา bet สิบแปดมา bet สามสิบจัดไปมา ลุย มา จัดไป bet สามสิบมาเพื่อนๆเฮ้ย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 ตัวเดียวโบ๊ะ เหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะเกมนี้คือเป็นเกมที่แบบว่าเอ่อ combo ก็พอใช้ได้นะเพื่อนนะ แต่ถ้าแบบเข้าฟรีจะดีกว่านะมาตัวเดียวโบ๊ะโอ้โหยังไม่ลงนะเพื่อนยังไม่ลง scatter สามตัวเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ สำหรับเกมเอ่อ คู่รักของเรา โบ๊ะยังยัง แต่ไม่ให้ลุ้นบ่อยนั่นเพื่อนนะให้ลุ้นบ่อย แต่ไม่ค่อยลงให้เราหรอก แต่ถ้าลงก็รู้เรื่องแน่นอนผมบอกเลยโอเครองเท้าไปนะดูดิ ให้ลุ้นโคตรบ่อยนั่นเพื่อน โอเคจัดไปมันเพื่อนมา bet สามสิบมา bet สามสิบ bet สามสิบ เออเอาดิ มา แปดหมุนนั่นเพื่อนนะแต่ต้องแบบบนล่างพร้อมกันนะ combo บนล่างพร้อมกันถึงจะแบบคูณนะโอเคมาได้บวกเพิ่มอีกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะ ข้างบนก็คือเออไม่ได้นะเพื่อนนะได้แค่สองร้อยหกสิบ อ่าอีกร้อยห้าบาทมา โอ้โหขอ combo คู่หน่อย โอ้ย เฮ้ยเกลือวะเนี่ยเกลือวะเนี่ยเอ้ยแบบนี้นั่นเพื่อนนี่ไงคูณแปดโบ๊ะรวมกันเป็นเท่าไหร่พันกว่านั่นเพื่อนเห็นไหม เนี่ย ผมบอกเลยเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าเล่นเกมหนึ่งนะแต่ว่า เอ่อผมแนะนำให้ให้ใช้ทุนสูงๆหน่อยอย่างเช่นทุนพันเหมือนผมแบบนี้นั่นเพื่อนนะทุนพันนั่นเพื่อนนะเล่น bet สูงๆไปเลย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็ เอ่อเริ่มที่ bet สิบหรือ bet สิบห้าก่อนก็ได้นั่นเพื่อนนะ auto สามสิบเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะสูตร auto สามสิบของเรา เล่นได้ทุกเกมนั่นเพื่อน โอเคสวยจัดมา สี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ bet สามสิบนะแต่ปกติมันจะจ่ายมากกว่านี้นั่นเพื่อนนะแต่นี่มันไม่ค่อยแบบ combo บนล่างพร้อมกันไง นะแต่ก็ได้กำไรมาพันหกนะนะโอเคมา combo นี้อีกอีกสามร้อยสามสิบห้าจัดไปมา เออไหลเลยเลย ก็เป็นเกมในตำนานนั่นเพื่อนนะเกมในตำนานที่ถูกลืมนะไม่ค่อยมีคนจับมาเล่นกัน แต่ผมว่ามันก็โอเคนะถ้าเข้าฟรีสปินมันก็แบบว่า ผมว่ามันคุ้มอะนะ อาจจะเข้าแบบฟรีเดียวพอเลยเลยอะเลิกได้เลยอ่ะเพื่อนพอดี combo มันเยอะนะ สำหรับคนที่พอนั้นเพื่อนนะ วันนี้ผมมาเล่นให้ดูแล้วกัน ก็แนะนำเพื่อนแล้วกันนั้นเพื่อนนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับคนที่อยากแบบว่าเอออยากปั้นทุนแบบ น้อยๆนั่นเพื่อนทุนน้อยๆพันหนึ่งถือว่าไม่มากนะเพื่อนนะทุนน้อยๆแต่ก็พอได้นั่นเพื่อน มา โอเคแค่ตัวเดียวนะแค่ตัวเดียว โบ๊ะยังไม่มาโอ้โห อีกตัวหนึ่งมา เอ้ยอีกทีหนึ่งไม่อีกตัวหนึ่ง ขออีกฟรีเดียวนะ bet หกสิบแล้วนั่นเพื่อนนะ bet หกสิบแล้ว bet หกสิบถ้าเข้าฟรีก็น่าจะคุ้มนั่นเพื่อนนะ แต่ไม่รู้จ่ายหรือเปล่า แต่เกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าถ้าเราได้แล้วมันต้องสมควรเลิกนั่นเพื่อนนะ <laughs> เพราะว่าแบบ มันค่อนข้างที่จะดูดหน่อยนะดูดคืนนะ แต่ก็เป็นแค่บางครั้งนั่นเพื่อนนะมันก็ไม่ทุกไม่ไม่เสมอไป นี่ไงแต่คือมันจะให้เราลุ้นบ่อยไหมโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะลงไหมไม่ลง คือมันจะให้เราลุ้นบ่อยอ่ะเพื่อนแต่ว่ามันแม่ง <laughs> ลงยากจัดนะแต่โอ้โหมาให้ลุ้นเข้าฟรีบ่อยมาก เหมือนเดิมเพื่อนๆนะมาย้ำอีกทีนึงนะใครที่อยากกดโบนัสไทม์นะกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดเหมือนเดิมนะครับผมโอเค รองเท้ามาสี่สิบแปดบาทโอ้โหเป็นหกสิบอะจ่ายน้อยจัดเลย โอ้โหไม่มีแตกนอกเลยนะเป็นหกสิบนะยังนิ่งอยู่นะ ไม่มีแบบ combo แบบเยอะๆอะไรเงี้ยนะ โอเคเดี๋ยวเราต้องลด bet แล้วมั้งนะ โอเคไป bet สี่สองแล้วกันนะเหมือนเดิมส่วนตัวสามสิบเหมือนเดิมนั่นเพื่อนนะ เหมือนเดิมแล้วกันนะ โอเค ยังไงต่อ ดูจัดเลย แต่ว่าเกมนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นทุนเยอะดีกว่าวะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นมันก็ทุนแบบว่ามันจะมีจังหวะฟุกไงก็เลยแบบว่าเออเล่น bet สูงๆแบบว่าเออ เข้าฟรีอะไรเงี้ยนะแต่ก็ส่วนน้อยนั่นเพื่อนผมแนะนำให้เล่นเออถ้าทุนพันก็เล่น bet ยี่ bet สิบห้า bet สิบแปดอะไรก่อนก็ได้นะ เพราะว่าแบบ ถ้ามันจ่ายมันจ่ายเยอะเหมือนกันนั่นเพื่อนนะถ้ามันแบบคูณ combo บนล่างถ้าเข้าฟรีอะนะ โอเคนะ Double Fortune นั่นเพื่อนนะเกม Double Fortune หรือว่าเกมคู่รักมา ขอโทษเดียวโบ๊ะเอ้ยที่เข้าจริงว่ะจัดไป bet สี่สองมา เออตอนแรกเข้า bet สามสิบนะนี่มาเข้า bet สี่สองมาแปดหมุนจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเรามาดูกัน จะมี combo ปะเนี่ยบนล่าง ขอแค่บนล่าง ขอแค่ combo combo บนล่างนั่นเพื่อนนะ รับรอง อืม เหมือนจะไม่จ่ายว่ะอีกสามหมุนสุดท้ายเออแบบนี้ดิโบ๊ะเท่าไหร่อืมพันกว่าบาทเหมือนเดิมจัดไป อืมหนึ่งพันหนึ่งร้อยโอเคขึ้นมาพันกว่า โอ้โหเมื่อกี้หมดไปเยอะนะขึ้นมาสองพันสามร้อยสามสิบเก้าโอเคมา อีกสามหมุนสุดท้ายจะจ่ายไหม โอ้โหแหวนแหวนเป็นเป็นตัวที่จ่ายแพงมากนะเพื่อนนะแหวนนะ อืม โอ้โห หมดแล้วเพื่อน คอมโบบนล่างของเราเสียเลย โอเคได้มาพันสามเพื่อนนะไม่เป็นไร จะไป bet อะไรต่อวันเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน bet เป็นเปลี่ยน bet เป็นเป็น bet เอ่อสัก bet มา bet หกสิบเหมือนเดิมดีกว่ามา นั่นเพื่อนนะ bet หกสิบเหมือนเดิมมาอีกสามสิบหมุนมา เอาให้มันรู้แล้วรอดไปนะเพื่อนนะ จะยังไง ถ้าขึ้นไปสูงๆผมกลัวมันฟรีทิ้งอะนะ bet เก้าสิบ bet อะไรเงี้ย bet ร้อย bet อะไรเงี้ย กลัวแบบฟรีทิ้งอะ ขอ bet หกสิบก็แล้วกันนะเพื่อนนะคือถ้ามันเข้ามันก็โอ้โห ผมบอกเลยจ่ายเยอะนะถ้า combo พร้อมกันบนล่างนะ bet หกสิบก็ไม่ธรรมดานะเพื่อนนะ เพราะว่ามันถ้ามันมันคูณแปดอะ โอเคมา โอ้โห ยังไม่มีลุ้นเลย ยังไม่มีแบบว่าให้ลุ้นเข้าฟรีเลย ขอเหอะ scatter เหอะ อุ้ยแหวนโอ้โหสองแปดศูนย์ เนี่ยผมอยากได้แบบ combo แหวนแบบบนล่างพร้อมกันนะถ้าเข้าฟรีอ่ะโอ้โหรวยจัดเลยนั่นเพื่อนนะ แต่ส่วนน้อยอะดิโห เฮ้ยสามสิบหมุนนั่นเพื่อน ไม่ได้เลยเหรอ โหไม่เข้าฟรีให้เลยอ่ะสามสิบหมุนนะ มาหมุนสุดท้ายยังไงโบ๊ะโอเค <laughs> แล้วจะไปยังไงต่อล่ะเพื่อนๆอืมมา bet เก้าสิบ จัดไปเหมือนเดิม auto สามสิบมา ต้องเสี่ยงดวงหน่อยนะเพื่อนนะ โหเหลือพันกว่าเอ้ยยังเอ้ยสองพันไม่เป็นไรก็คือยังมีกำไรอยู่ ยังยังมีกำไรอยู่ยังมีกำไรอยู่ อืมลิ้นพันกัน โอเคจีมาเก้าสิบยังไง เฮ้ยไม่ให้ลุ้นเข้าฟรีจริงๆเหรอ scatter ไม่ลงหน่อยเหรอเออมาดิ ตัวเดียวโบะเออหยุดโอเคจัดไป bet เก้าสิบเข้าว่ะเฮ้ย มา combo บนล่างคูณหน่อยดิคูณแปดหน่อยดิอืม เป็นยังไงมา โอ้ยห้าร้อยสิบบาท โอ้โหเพื่อน มาขอ combo บนล่างอ่ะ ทีเดียวรู้เรื่องนะตุ้มเดียวนั่นเพื่อนนะผมบอกเลยตุ้มเดียวจริงๆนะ bet เก้าสิบอย่างเงี้ยโอ้โหแหวน เฮ้ย โอ้โหอะไรวะ โอ้โหเพื่อน หมุนสุดท้าย โอ้ยอีกหมุนหนึ่ง เฮ้ย เป็นไปได้อ่ะ ไม่ combo บนล่างอ่ะ bet สูงๆไม่ไม่กล้าจ่ายจริงๆ เพื่อนๆลองคิดสภาพนะ bet เก้าสิบถ้าเข้าแบบ combo บนล่างพร้อมกันแล้วคูณแปดเพื่อนๆคิดว่า อะไรวะเนี่ย ไปไม่เป็นเลยทีนี้ไม่เป็นไร ขอให้ได้สักห้าพันได้ไหม ขอสักห้าพันนะ combo นอกก็ได้มา bet เก้าสิบมันต้องจ่ายหนักๆหน่อยนะ โอเคเท่าไหร่นะ อุ้ยพันกว่าเลยเหรอโอเคสี่พันละ เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวปัดเศษทิ้งนะอีกห้าร้อยนะปัดเศษทิ้งปัดเศษทิ้ง ปัดเศษทิ้งเอ้ยตัวเดียวโบ๊ะเข้าไหม หูย ไม่เข้านั้นเพื่อนนะ มา ตัวเดียว scatter scatter มาเหอะโอ้โหแหวน โอ้ตายโอเค มาเอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะสี่พันเพื่อนทุนพันได้มาเอ่อกำไรมาสามพันโอเคก็ยัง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 เล่นได้นั้นเพื่อนโอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยก็แล้วกันนะเพื่อนนะ PNR สองเจ็ด Spin นั้นเพื่อนนะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนทุกคนก็ด้วยก็แล้วกันนะเกมแห่งตำนานนะเพื่อนนะเกมนี้ เอ่อ Double Fortune หรือเกมคู่รักหรือเกมแต่งงานนะที่ทุกคนเรียกกันนะก็ยังเล่นได้อยู่นั้นเพื่อนนะโอเคก็ตามได้เลยนะเหมือนเดิมครับใครที่อยากให้กลุ่มโบนัสไทม์กดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักไว้นะเพื่อนนะลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักไว้เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนบ๊ายบายอืม